ดีครับสวัสดีครับทุกคน นี่ฮะวิชาจอดรถแล้วสวัสดีครับ ตอนนี้เราพามากินเต้าถ่านโคขุนพลยังคำสกลนครนะครับนี่ฮะก่อนจะกลับ ก่อนจะแยกจากพวกพี่ๆนะ
ถึงได้ย่างพี่สาขา2แล้วพี่เนาะ
นี่
มีสวนมีอะไรด้วย
ครับครอบครัวครับวันนี้ครอบครัวพี่สาวนี่ครอบครัวพี่ชายครอบครัวพี่สาวทุกคนเลย นี่ครับ ถ่ายต่อเนื่องไม่ได้ทุกคน จิ้มครับ นี่น้องแพรเคยกินไหม เคยกินไหมเนี่ยนี่นะครับ โอ้เด็กๆบรรยากาศครับ พี่มาถึงก่อนกินอิ่มก่อนนะครับ กินเรื่อยๆรอ อาการเป็นไงคะน้องแพร
แจ๋วได้ยัง รถแจ๋วได้ยัง ไม่เคยเหมือนกันหรือเปล่าวะ ฮะตัวไหนวะ
พ่อได้แล้วนี่ไงพ่อ
ฮะเหรอ
เหนื่อยไหม
นี่ไงนี่ไงสลิงนี่
ครับใส่พริกฮะจะ
ใส่อันนี้พี่จะใส่อันนี้หรือใส่อันนี้
ใส่นี้ก็ได้ นี่
นี่กระเทียม
พริกกระเทียม
อันนี้เป็นพริกอันนี้เผ็ดนะ
ไหนลองชิมสิครับเผ็ดไหม
พริกตำส้มตำเมื่อคืนนี้ไหม
พี่มาเหรอพี่
นะรุ่นเดียวกับอิงอะนะที่มีลูก ทางบ้านแล้วก็นะ
ตามมานะคะ
ผ่อนใน
โอ้เนย
ผ่อนใน นะ
เอาใส่
ที่มีรถตู้ดูไอ้ก็ผ่อนนะนะรู้ไหม ลูกขับรถแหละที่มีลูกรุ่นเดียวกันกับอิงนะสมัยโรงเรียนสูงนะจ้า ไม่รู้เลยแต่เขาบอกพี่คุณทองเลยเจอรู้
โอ้
เดี๋ยวจะรูปให้ดูเดี๋ยวรูปให้ดู
เก็บแบบคร่าวๆยางพี่แพรว
ครับพี่กัน
ดูเละหมดแล้ว
วันนี้ได้เสิร์ฟมาจากไหนครับเนี่ยมาจากพัทยาป่ะครับ ทิปเท่าไหร่ครับเนี่ย
แพงนะ
<laughs> 20 บาทเนาะกันเอง <laughs> แซวน้องแพรวกินเยอะๆค่ะ เด็กๆ ขอบคุณค่ะ เอาให้พ่อดิ
เอาใช่ไหมกุ้งนะ
สิกินเป็นนะพี่อ่ะ
เนื้อฮะจิ้มครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะลองชิมนี่กันเราเอง
อะไรพี่อิ่มแล้วเหรอ
ได้สั่งยำอะไรมา
น้ำแบบแข็งพี่ฟังเลยหอยนางรม
กินก่อนกินก่อนกินด้วยกันก่อน
เฮ้ยหอยนางรมเย่
กินด้วยกันนั่นแหละ
ให้พี่แพรว
กินเยอะ
น้องแพรวยำเลยครับ ชิมครับชิมให้แฟนคลับดู พี่เป็นไงพี่กินเยอะๆนะพี่ อะไรอันนี้เนี่ยครับผมอ๋อขอบคุณครับ กินไหม หน้าไปโดนอะไรมาเนาะ
ตากแดดหลายคนตากแดดหลาย
เอาย่างไงเอาย่างให้พี่หน่อยหมูเออ เอาย่างอีกลูก เนื้อค่อยๆมา ยำอร่อยพี่
พี่สั่งยำวุ้นเส้นมีแต่หมูสับอันนี้ก็ยำหมู ไม่เผ็ด แต่พี่พาไปกินพรีเมียมแล้ว
มันจะกระเด็น
ก็ไปกี่ร้าน
อร่อยไหมคะชิมกินเยอะๆค่ะ
ตอนแรกต้องยกแกต้องยกแบบนี้
นี่ไงคะโอ้ มาน่ะ เรื่อยๆ ฮะ
ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้
อะไรคะ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
จิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วด้วยแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วเนื้อมาแล้ว อุ้ยแพ้รับหน่อยครับ วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ ขอเนยเพิ่มด้วยนะครับ
อันนี้ของพี่ต้นของพี่เป็นไง
นั่นแหละ
นี่นะครับเนื้อโคขุน
ตรงไหนวะ
บอกเลย
พี่น้องแก้วเป็นยังไงของพี่อ่ะ
ดูแบบว่าคือแบบดีมากฮะ
ไม่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ย่าง
มันนี่เหรอ พี่ขอหน่อยนะคะ
เนยมาแล้ว อันนี้มันเสือร้องไห้ครับทุกคน
มากี่ใหญ่เดี๋ยวทำเสือ
แบบมันมีหลายส่วน เนื้อแบบหลายส่วนมาก อย่าร้องเพลงครับเดี๋ยวจะได้แฟนแก่ <laughs> โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไม่เละ <laughs> ไม่ทันได้ถ่าย
เออ
กินเยอะๆครับ
ตัว
ยำหอยแครงอีกหนึ่งจานพี่อ้อม
ก็ทำเลยเนาะ
นี่ครับ แพรวย่างให้
วันนี้แห่อยู่ที่
เนื้อโคขุน
เส้นเซนโยนะครับ เส้น ไปเที่ยวไปเจอกันได้นะครับแห่กี่ทุ่มนะรู้เวลาไหมต้องแห่แล้วแหละ ต้องแห่แล้วแหละแต่ว่าน่าจะเข้าวัดเซนโย แต่ว่า
อันนี้วุ้นเส้น
ยาวอยู่ ยาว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  เอออ่ะ
พร้อมหน่อยน้องลิ้นพอง
แล้วไม่ติดจะเป็นยังไงครับผมต้องติดถ้าไม่แกะออกนะครับผมจะไปได้นะครับ
ร้อนไหม
ร้อน
เออ
หอย
ไม่จริงๆอยากถอดล้อมาก่อนอยากถอดล้อมาใส่กางเกงยัดใส่กระเป๋ากางเกงเลย
อันนี้หอยนะคะ
นะ
อ่า
บรรยากาศครับกินเรื่อยๆทุกคน นะฮะพี่ออมไปโชว์ครับ โอ้ โห ไหนออมสินกินยัง ไหนออมสินโชว์ดิลูก โชว์คุณป้าสิโอ้โห โอ้โห ย่างเนยฮะขอบคุณครับ นี่ฮะนี่ก็โชว์นะคะ คำจวดๆลูกคำจวดๆ <laughs> เออ พ่อน่ะพ่อน่ะ
ด้วยของพระเทพเลยนะครับเขาจะให้ผู้ปกครองเนี่ยไปรับด้วยมีเกียรติบัตรของ
โอ้ยได้ใจ อร่อยไหมครับน้องแพลว อร่อยไหมครับ ไหวไหมเนี่ยตาจะปิดแล้ว <laughs> พี่วุ้นไม่ได้มาเดี๋ยวจะซื้อให้พี่วุ้นที่บ้านครับทุกคน <laughs> ส่วนแก้ว เป็นโค้ก อะไร น้องแพรชนแก้วพี่หน่อย เอายำหอยแครงอีกจาน
โอ้โห ตัวนี้ด้วยหอยแครงสาม
นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บอุ้ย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 
เอาเสียบแก้วไหมพี่เดี๋ยว
โอ้
ของใคร
คิดถึงมากคิดถึงมากผมมาพูดเลย วันนี้ไม่แปลก ไม่แปลกธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
น้ำคุยไหม
ไม่ค่อยโกงแล้ว
คุณว่าอะไรเนี่ย
คิดถึงก็
ยำหอย
เราคิดถึงที่สุดของเพลงกันแล้วกันนะฮะ
ยำหอย
อ้วนละหนูน่ะ
เดี๋ยว
เอาไปได้เยอะละ
อืม
สเต็กก็มีนะลูกเอาไหม
อีกครั้ง
สเต็กก็มีได้สปาเกตตี้ก็มีได้
ดวงใจ
เอาไหมชอบกินน่ะ
เธอ
กินแล้วก็แบ่งพี่รักกินเอออร่อยว่ะแล้วก็เลยเขาบอกถ้าไม่พอค่อยเอาอีกพี่ออเลยแล้วก็ไปให้จ้ะ ก็เลยเอาไว้ค่ะเป็นตัวเพิ่มขึ้นก็เลยว่า ปีใหม่เด้อพี่ออของขวัญก็เลยอันนี้ไม่พอ พอดี
อะไรที่รัก
ไอ้หลอดโดนอันนี้
เอาอีกเหรอ
อะไร
ความร้อน
กินเรื่อยๆครับบรรยากาศ
จริงอ่ะเอาช้อนที่เรามาแย่เข้า
เราทำดี คืนละ60เลยจ้ะ คิดเอาเลย
ต้นออกมา ขอบคุณครับ
พี่มาเยอะ
บรรยากาศทุกคน อร่อยไหมครับ อร่อยค่ะ กินเยอะๆมาแล้วเนยมาแล้วไปยำหอยแครง ขอบคุณนะคะ นี่ วันนี้มีความสุขมากๆเลยทุกคนมีความสุขมากๆครับกับครอบครัวกับคนที่เรารักครับ อืม ไม่อยากกินหอยนี้อ่ะกินหอยนางรม
พี่แจงชอบกินเกี๊ยว
อร่อยไหมคะ อะไรไหม กินโชว์หน่อย
ครับผม
ต้องกินต้องเอ้ยไม่ใช่
ต้องกินคู่กัน
พี่ไทยรับหลานสาวดิ อิงชวนอิงอิง อิงชวนลูก
เออ
อิงจะกินโชว์ครับ
<laughs> อืมอร่อยไหมคะ <laughs>
ครับที่รัก
ไม่รู้อ่ะ
หมูก้อนหมักครับหมูก้อนหมัก
ไม่ได้ถ่าย
เนื้อฮะ
ไม่เขาไม่รู้ว่าสั่งอะไรบ้าง
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับทุกคน
โอ้ยของใครเนี่ย
พี่ต้นสั่ง ของน้องเป็นเตาครับเป็นเตา โอ้โห
จานมาละ
โอ้ ร้อนแรงร้อนแรงมาก ไฟแรงมาก นี่ครับครอบครัวความสุข ความสุขสร้างด้วยตัวเราเองครับผมทุกคน
เนอะข้างอ่ะ
ความสุขของเราออกมาจากใจครับความสุขของเราออกมาจากใจจากแววตาไม่มีคำว่าสร้างภาพแน่นอนครับผม
ถ้าเรา เนาะ
ถึงจะเป็นสร้างภาพก็เป็นภาพที่ดีครับ กับครอบครัวกับคนรัก เอาใส่ไปลูก ปึ๊บ
ระวังไฟ
อิงย่างให้พี่แพลวกินอิงเดี๋ยวยังอิงย่างให้พี่แพลวกินนะ
เลย
ค่ะ
ไม่เป็นไรใกล้อีก
เอาหอมแก้มหลานหน่อยค่ะที่รักหอมแก้มหลานหน่อย <laughs> ให้หอมแล้วเนี่ยเนี่ย เอาหอมอีกหอมอีก <laughs> รักกันเหลือเกินออมสินกับอิงติดน้องแพลวมากฮะ
ไม่ใช่อันนั้นของคนนะของ
บอกปิ้ง
สิ่งที่ฉัน
ลุกขึ้นไปสั่งเอาไปลูกไป
ไม่มาสั่งโต๊ะ
บอก
โอ้ โห
นั่นไงพี่เขา
อ่ะกินดิบเลยครับกินดิบเลย
พี่เขานะ
รอเล่น
กินได้นะ
ได้แต่อย่าเลยค่ะ
เอาสองอันค่ะ
บรรยากาศ
พี่มาเราไปเข้าห้องน้ำมาแล้วไปพี่เขาหลัง ไป
นี่ฮะ ซื้อครีมมาให้พี่โวนแต่ว่ายังไม่ถูกใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปซื้อให้ใหม่กลับมาเรียบร้อยครับ
ตัวเองไปดูด้วยเหรอ
ไม่ขอบคุณอะไรขอบคุณค่ะ
ตัวเองไปดูด้วยครีมอะไรอยู่ในห้องแก
เดี๋ยวดูในโทรศัพท์
ส่ง
เอานี้เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วเอาเนี่ยบีต้าพี่วุ้นกินด้วยที่รัก
แบบไหน
บีต้า2 ขวด
อ่า อันนี้กินด้วยนะกินตอนนี้เหรอ
ไม่ให้พี่วุ้น
วีต้าด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อครีมอีก
อันนี้ กินอันนี้ ไม่รู้ใช้ครีมอะไร ได้ที่
เข็มพร
คิมพรเหรอคะ
เข็มพรที่เราเคยซื้อเขาหรือบ้าง
อ๋อคิมพร ใช่คิมพร
เซรั่ม
มันเป็นเซรั่มครีมพรเป็นเซรั่ม อุ้ยไม่ได้เอาไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้แก
ก็พรุ่งนี้ไปจ่ายค่ากับข้าวแล้วก็ ตัวเองต้องตื่น
ตื่นตี 5เขาตื่นตี 5
ก็จะแต่งตัวนะแล้วก็มันค่อยนอนเล่นนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
พรุ่งนี้กลับแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่หลังปี กลับไว้มากับเพื่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีหลังปีใหม่เนาะ เดี๋ยวมาหลังปีใหม่นู่นแหละเดือนกุมภานู่นแหละเดี๋ยวจะขึ้นมา ทำงานหาเงินก่อนเอามายืมแน่ มีบอขอยืมแน่ ฮะ <laughs> แกล้ง โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้อีกโอเคนะโทรหาไม่รับ เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไหมเนี่ยเอาตังค์ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้20 บาทน้องเงินหมดแล้ว โอ้
อ่ะ
ยเอามาให้น้องยืมก่อน แล้วเงินผมสิน่ะ <laughs> โอเคหยอกๆพี่วุ้นครับไปมา
หลายคนเด้อ
ดูแล้ว
คนยังไม่ได้อาบน้ำเด้อ
<laughs> ตาเอ๋ ไปซื้อคลิปพี่วุ้นแล้วแล้วก็นี่ค่ะ พี่ทำข้าวจี่ให้กิน
จ้าตื่นมาทำให้นะเนี่ย ไม่หนาวเหรอคนสวย
ขอบคุณค่ะ หนาวอันเสื้อที่คลุมอยู่ข้างนอกค่ะ เป็นแซนด์วิชแบบ
ไม่ใช่ไหม อย่าหวานกันมากคนอิจฉา
<laughs> ข้าวจี่แซนด์วิช
แล้วเอาเหลืองๆอีกนิดหนึ่ง
เนี่ยไม่แค่เครื่องแล้วเนี่ย ทำขายได้นะชิ้นละ10 บาท 10 บาทได้พอได้ไหมพี่
ฮะ
แต่คนเขาต้องไปขายเป็นในเมืองแล้วถึงนิยมกินนะพี่เนาะ
อืม
ยังไม่เคยกินครั้งแรกอีกแล้ว First time อีกแล้ว
เปิดทางอีกแล้ว
ก็เอาซ่อมมาแล้ว
อร่อยค่ะ
ไม่เคยกินอ่ะ
ถ้ากินหรอ
แต่ข้าวจี่ใส่นั่นใช่ไหม
ก็คือ
เคยกินแต่ข้าวจี่นี่
ใส่ไก่ไหม
นี่ เดี๋ยวมาหาใหม่หลังปีใหม่นะพี่วุ้น นี่ เนี่ยน่ากินมาก
กินนี่นะเอาซ่อมมาจิ้มเพราะ
ครับ
ไม่มีแล้วแบบนี้ไหมเอาซอยมา รอพี่ต้น
ครับค่ะ
ของพี่อันนี้นะอ๋อพี่นะ
นี่ฮะ
เลยใช่ไหมปิดไฟก็นอนเลยใช่ไหมคะ
แต่พี่นึกว่าเธอจะแวะพาลูกเธอดูอะไร
ไหนดาว
ดาวอยู่ไอ้นั่นน่ะ
ตีสอง
อุ้ยแถวตรงลานนั้นก็สวย
ตีสอง
แถวอีตรงไอ้ประตูเมืองไอ้ศาลาไอ้นั่นน่ะ
พี่ชายมารับแล้วครับ บาย
เขาชอบแล้วล่ะคุณเอาใจเขานะ
เออ ไปแล้วพี่สวัสดี
เดี๋ยวเขาเรียกใหม่